ก็สวัสดียามเช้าทุกคนนะผม ในสภาพใหม่ ผมว่าเดาๆปกติผมว่าน้ำมันน่าจะลึกนะครับ แต่ว่าหญ้ามัน ลอยตายอยู่ครับนะ จากการคาดเดานะ น้ำมันขึ้นและหญ้ามันตายนะ เดี๋ยวมาดู นะครับตีข้ามกอนี้กันอันนี้ผมใช้เป็น แรปเตอร์ครับ เฮ้ย ยังมาตีไม่ข้ามเดี๋ยวตีตกใกล้ๆก่อน ขอลองหมายก่อน ยังจะพอมีปลาอยู่ไหม สภาพเดิมเลย ติดนะครับเดี๋ยวเข้าไปอีกหน่อยนะ ตรงใกล้ๆมันไม่มีตัว ไปหลังกอหญ้านะครับดูทรงแล้ว น่าจะเป็นน้ำลึกเหมือนเดิม หมายเด็ดผม อยู่หรือเปล่าครับ มันคายครับนี่ ช่อนมินิ มันมีแต่ตัวเล็กๆอะครับ รอบนี้โดนรอบนี้โดน โอ้โห ปลา เดินด้วยไฟมินิ ตัวเล็กเลยนะครับ ไม่ใช่เล็กธรรมดา เล็กสุดๆนี่ ก็ปลาช่อนมันแว้นนะครับผมนี่ครับไซส์ปลาเกลือครับ กับ แรปเตอร์ ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีพวกหญ้านะครับติด เหยื่อที่มีลูกหมุน หรือ ติดกิ๊บครับมันจะติดหมดทุกอย่างเลยหญ้าพวกนี้ก็ต้องทำใจนะครับ ติดทุกเหยื่อครับแต่ว่าเราเน้นตีแบบยังไงอะ ตีไปแล้วก็ถ้ามันติดเราก็ปลดเอานะครับนี่ครับ ติด ลูกหมุนหน้าแล้วก็ลูกหมุนหลังครับมันจะติด หญ้ามันเป็นหญ้าแบบหญ้าตายๆครับก็น่ารำคาญครับหมายแบบเนี้ยแต่ว่า ถ้ามีตัวกัดก็ ตีไปก็ เน้นแบบ อย่างที่บอกครับ ตีไปปลดไปถ้ามันติดนะครับ เก็บไปครับช่อนแว้น ทำปลาแดดเดียวครับผม <laughs> แรปเตอร์นี่ครับสีทองครับผมตะเบ็ดสะบัดออกจาก body ถ้ามันกัดก็สะบัดนะ ติดง่ายเหมือนกัน ลองดูครับผม สุดยอด ยังมีขึ้นน้ำอยู่นะครับ มีตัวหนึ่งเห็นขึ้นน้ำอยู่ตัวหนึ่ง นะ ช่อนแว้น บางทีก็ขี้เกียจ เอาลง เอาขยะออกจาก มาก ดูสิ ตัดน้ำตามนะ โอ้ ถ้าเมื่อกี้ลูกหมุนมันไม่มีอะไรติดผมว่าน่าจะกัดอยู่ครับ ลูกหมุนมัน ควงไม่เต็มที่อ่ะ โดนครับ มีไซส์สวยเลยครับ เตอร์ครับผม ก็ตีซ้ำนะครับ ก็ยังมีกัดครับ ก็ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับ แต่ว่าอีกก่อนนั้นนะครับ มีไล่อยู่ แล้วก็ลูกหมุนมันสายไม่เต็มที่อ่ะ เพราะว่ามันมีขี้ผงไปติดนะครับ ก็ทำให้ปลามันระแวงครับ ก็เลยไม่กัด ก็ตีย้ำไปอีกครับ ย้ำสักพักหนึ่งก็มีกัดเลยครับ แรปเตอร์ครับผม ใบเคาะก็เนี่ยครับ ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ เรียกปลาได้ดีเลย ตัวนี้ เล็กๆใบเคาะครับผม ก็เป็นงานตัวเบ็ดเบอร์2ครับผม ตัวน้อยๆสำหรับ พื้นที่ไหนต้องการแบบเอาไปเล่นปลาได้ทุก เล็กเท่านิ้วโป้งก็เนี่ยครับ ก็กัดติดนะครับ ลองดู ว่าตัวเบ็ดเล็กมาก อย่าตัวน้อยๆไปเคาะ เล่นปลาช่อนนะครับ แต่ว่ามันสามารถโดนได้ทุกไซส์นะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็วัดติดหมดนะครับ ลองดูครับผมกับ แรปเตอร์ครับผม ใช้งานง่ายใบเคาะเสียงดังครับผมลองดู แล้วคุณจะแบบว่า มัน ตัวนี้ก็ตัวเบ็ดก็เวลาปลากัดก็สะบัดออกจาก body นะครับ เพิ่มโอกาสในการติดปลานะครับ ลองดูครับผม สุดยอด